ดูข่าวสวัสดิการแห่งรัฐโครงการต่างๆ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งช่องสตางค์มีเดีย ช่องสตางค์มีเดีย ช่องข่าวของคุณ คลิปนี้ตามข่าวให้กับพี่น้องม33นะครับที่หลายคนถามกันมาว่าน้องสตางค์จะมีการแจกเงินคนละ 6,000 ม33เรารักกันเฟสใหม่ในปีนี้หรือไม่นะฮะสตางค์ก็ไปตามข่าวมาแล้วนะครับก็ไม่มีนะครับแล้วก็โทรถามประกันสังคมด้วยว่ามีโอกาสไหมที่จะจัดโครงการม33เรารักกันอีกรอบทางประกันสังคมบอกว่าตอนนี้เนี่ยยังไม่มีนโยบายหรือโครงการนี้แต่อย่างใดนะครับเพราะฉะนั้นแล้วโครงการม33เรารักกันเนี่ยหมดเขตไปตั้งแต่30มิถุนายนปี64แล้วนะครับหากคุณผู้ชมท่านใดนะครับไปฟังข่าวไปอ่านข่าวหรือไปดูข่าวมาจากไหนว่าจะมีการแจกม33เรารักกันรอบใหม่เฟสใหม่ข่าวนี้เป็นข่าวปลอมนะครับพี่น้องม33ท่านใดนะครับที่ดูสตังค์อยู่คอมเมนต์มาใต้ล่างได้นะครับหากคุณสนใจโครงการนี้ก็คอมเมนต์มาว่าสนใจเนาะหากโครงการนี้กลับมาจริงหรือไม่ก็ตามในอนาคตหรือว่าม33ได้รับสิทธิ์อะไรจากทางรัฐบาลสตังค์จะทำคลิปวิดีโอบอกคุณผู้ชมทันทีนะครับเพราะฉะนั้นแล้วใครอยู่ม33คอมเมนต์มาได้นะครับแล้วก็แสดงตัวตนมาได้รวมถึงมีคำถามอะไรเพิ่มเติมก็ถามมาได้เดี๋ยวจะไปหาคำตอบให้คุณผ่านหน้าจอเหมือนเดิมนะครับแล้วก็พร้อมกับหน่วยงานที่น่าเชื่อถืออย่าลืมแล้วกันดูข่าวจริงดูช่องสตางค์มีเดียกดติดตามช่องสตางค์มีเดียและกดกระดิ่งด้วยคุณจะไม่พลาดข่าวสิทธิการเงินและสวัสดิการต่างๆจากรัฐบาลผ่านช่องสตางค์มีเดียครับมีคำถามเกี่ยวกับโครงการสวัสดิการต่างๆจากรัฐบาลหรือจะให้สแกนข่าวจริงหรือข่าวปลอมให้ทุกเย็นวันเสาร์ 4:30 ถึง 5:30 สตางค์เปิดไลฟ์สดนะครับโทรถามสดๆตอบสดๆกับช่องสตางค์มีเดียอย่าลืมโทรมานะครับ